สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้เรามาอยู่เกมมือถือเกมใหม่ชื่อว่า Self-Made Billionaire Stock Game ครับผมเกมนี้เป็นเกมแนวบริหารธุรกิจโดยการขยายแผนกต่างๆนะฮะแล้วก็ทำการบริหารผลกำไรและขาดทุนนะเมื่อเรามีผลกำไรต่างๆแล้วเนี่ยยังมีความสนุกกับการเล่นหุ้นด้วยนะคุณโดยมีระบบการซื้อขายแบบเรียลไทม์เลยนะฮะโดยราคาหุ้นต่างๆเนี่ยจะกำหนดจากการซื้อขายของผู้เล่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาโชว์หน้าการเล่นหุ้นก่อนเลยนะครับนี่นี่คือหน้าการเล่นหุ้นนะฮะซึ่งกำหนดราคาต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียลไทม์นะขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้เลยนะฮะนี่มันจะมีเขาเรียกมี sector ต่างๆด้วยนะมีเขาเรียกว่าภาคส่วนต่างๆนะฮะซึ่งในระบบภาคส่วนต่างๆหรือ sector ต่างๆเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างครับนี่ครับ ไอ ที ฮะจะมีศักยภาพในการเติบโตสูงและความเสี่ยงสูงนะฮะแล้วก็ Bio นะฮะการเติบโตปานกลางนะฮะ Consumer นะครับผมความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำนะฮะแล้วก็ Finance นะค่อนข้างแข็งแกร่งต่อข่าวดีแต่อ่อนไหวกับการผันผวนของอัตราดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็ Energy ค่อนข้างแข็งแกร่งต่อข่าวเสียนะครับผมนะ ก็ใครที่จะเล่นสายไหนก็แล้วแต่ครับอันนี้ผมเล่นสาย ไอ ที นั่นเองครับนี่ แล้วก็จะมีพวกหุ้นต่างๆมากมายฮะที่เราจะสามารถซื้อได้อย่างเช่น เราจะซื้อของสายอื่นนะฮะ นี่กดอไปเลยนะก็จะมีนะของอันนี้คือเป็นเป็นชื่อชื่อชื่ออัตราเงินของผู้เล่นคนอื่นๆนะของผมเป็นชื่ออีวานะฮะคนอื่นจะมีเอ่อซิมซุงนะครับ เอ่อแม็กโคซอฟนะเอ็มโคซอฟนะฮะบิตคอยนะโกนะฮะนี่แล้วต่างๆเลยฮะซึ่งเอ่อเอ็มโคซอฟนี่เขาเป็นบริษัทเกี่ยวกับ consumer นะฮะเออ อย่างที่ผมบอกฮะว่า consumer นั้นมีความเสี่ยงต่ำและผลตอบแทนต่ำนั่นเองฮะโดยอัตราผันผวนของหุ้นเนี่ยก็จะมีผลกระทบจากข่าวสารนะครับผมนี่ครับตรงนี้ครับอย่างเช่นเนี่ยข่าวล่าสุดเนี่ยมีอะไรครับผมนี่ข่าวนี้เลยครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจทำให้ความต้องการของผู้เข้าร่วมตลาดเปลี่ยนแปลงไป จากสินทรัพย์ที่ปลอดภัยเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากขึ้นฮะส่งผลให้ตลาดหุ้นมีแนวโน้มขาขึ้นนี่ฮะมันก็เลยส่งผลให้กับว่า ไอ ที Bio หรือว่าภาคส่วนต่างๆขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อหุ้นช่วงนี้ก็บอกเลยฮะว่า รวยนะฮะใครที่มีหุ้นอัตราพวกนี้ฮะอย่างเช่นทุกอย่างเลยขึ้นตอนนี้ฮะเห็นไหมเรากลับมาดูปุ๊บเนี่ยหุ้นทุกตัวครับ มันจะเขียวหมดเลยฮะอัตราขึ้นหมดเลยฮะส่วนใครที่ซื้อก่อนหน้านี้ช่วงอ่าหุ้นลงนะฮะ ตอนนี้รวยนะรวยเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องหุ้นกันฮะบอกเลยฮะว่านี่ครับมาดูที่ company ฮะหรือว่าบริษัทของเรานะบริหารยังไงฮะ โดยการอัปเกรดฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อ headquarter หรือว่าสำนักงานใหญ่นะฮะแล้วก็มา up level ได้ครับนี่ up level เลยครับเราใช้เงินต่างๆนี่โหใช้เงินเก้าล้านเลยฮะเลเวลห้าเอ็ดนะฮะ เออโหใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงฮะแล้วก็อัปเกรดส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ เอช อาร์ นี่ก็คือการหา บุคลากรต่างๆมาช่วยบริหารกับบริษัทเรานะมี Invest นะครับนี่ แล้วก็มี Business ครับผมส่วนภาคส่วนธุรกิจนะฮะเราสามารถมาเคลมเงินตรงนี้ได้นะฮะใครที่ยิ่งเล่นสูงไปเท่าไหร่ครับอัตราการได้เงินก็ยิ่งดีขึ้นนะฮะ มันไม่เพียงเท่านั้นฮะถ้าเกิดคุณอยากได้เงินดีๆฮะเราต้องมีทีมผู้บริหารที่ดีด้วยนะมาที่ Director ครับทีมผู้บริหารของเราฮะ นี่ ซี อี โอ ของผมฮะชื่อว่า มิสเตอร์ดิวนะมิสเตอร์ดิวเนี่ยเขาอาจจะล้อเลียนทรัมป์นะฮะชื่อมิสเตอร์ดิวนะทำให้ company เขาเรียกบริษัทของเราเนี่ยดีขึ้นนะมันไม่มีแค่นี้นะครับผมยังมีตัวอื่นด้วยครับมาดูที่ตัวแรกครับตัวละครอื่นเนี่ยตัวที่หลายๆคนอาจจะรู้จักนี่ มิสเอ่อเขาเรียกว่า Tech X นะฮะซึ่งตัวละครนี้คืออีลอน มัสก์นั่นเองครับผม skill ของเขาคือ we are going to Mars นะฮะเราจะไปดาวอังคารกันนะซึ่งมีเอฟเฟกต์ครับผมหรือ skill ของเขานะฮะรายรับได้ของบริษัทฮะ เป็นเปอร์เซ็นต์ในหนึ่งชั่วโมงฮะก็คืออ่ายิ่งยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ฮะเปอร์เซ็นต์ของ อ่าที่ได้ได้รายรับเนี่ยมันก็ยิ่งมากขึ้นอย่างเช่นหนึ่งดาวเนี่ยก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์นะสองดาวนี่ก็บวกเข้าไปอีกฮะถ้าเกิดสามดาวเนี่ยก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตามนั้นเลยฮะ เรามาดูตัวต่อไปฮะ มิสเตอร์ Apple นะฮะ มิสเตอร์ Apple ก็คือใครอะ Steve Jobs นั่นเองครับผม skill ของเขาคือ one more thing นะฮะเพื่อเพิ่มผลผลิตโดยรวมให้กับบริษัทหนึ่งชั่วโมงครับโดยรายได้เพิ่มตามเปอร์เซ็นต์ของแต่ละดาวนะแล้วก็มีการลดต้นทุนการผลิตด้วยนะครับผม The Window นะ The Window นี่คือ Bill Gates ต่อไปครับผม Value Investor หรือ Warren Buffett เอฟเฟกต์ของเขาครับผมผลตอบแทนเป็นจำนวนเปอร์เซ็นต์นะของการขาดทุนจากการลงทุนที่บันทึกไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากเปิดใช้ skill ก็ใครลองมาดูกันฮะว่า skill แต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยมีหลายตัวมากเลยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะลองมาลองสุ่ม เขาเรียกผู้บริหารดูฮะสักสิบตัว เขาเนี่ยเขาบอกว่า S rank เนี่ย จะมีการันตีด้วยนะครับผมถ้าเกิดเราสุ่มสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดตัวนี้ฮะลองดูฮะ S rank เลยนะ สุ่มนะฮะตัวจัดไปครับนี่มาแล้วครับ ติ๊งฮ่า จะได้ไหม ฟืด วืช มาแล้วครับทีละใบ ปึ๊บไม่ได้ไม่ได้อืมมีแต่ม่วงๆฮะไม่มีสีทองเฮ้ยนี่ไง มาแล้วครับบิลเกตนะฮะ ก็เขาเรียกว่ายังไม่เป็นตัวนะฮะเขาเรียกว่าเป็นเศษส่วนนะถ้าเกิดเราสะสมครบแล้วเนี่ยเราสามารถทำเป็นตัวได้ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนั่นคือความสนุกของการเป็นตัวเอกในสงครามผู้ถือหุ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถฟ้องร้องบริษัทอื่นได้ฮะ ผู้เล่นสามารถเลือกลงทุนได้อย่างอิสระว่าผู้ใดจะชนะนะฮะ และได้รับทองเมื่อได้รับชัยชนะ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น ไอ พี โอ Short Selling นะฮะ แล้วก็อีกต่างๆมากมายเลยนะฮะ นี่ฟ้องร้องด้วยกันตรงนี้ครับผมนี่กดตรงนี้เลยก็ฟ้องร้องได้แต่ว่าตอนนี้ของผมยังไม่ปลดล็อกนะฮะ ถ้าเกิดปลดล็อกแล้วเนี่ยเราทำการฟ้องร้องบริษัทนี้ได้เลยเอาละครับผมเรามาพูดถึงความสนุกของการขายระยะสั้นหรือ short selling กันก่อนดีกว่าฮะ ซึ่งการขายระยะสั้นเนี่ยคือการยืมหุ้นมาขายและซื้อคืนภายหลังเพื่อคืนหุ้นที่ยืมมานะฮะ ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือการขายหุ้นราคาสูงและซื้อเมื่อราคาต่ำจะได้เปรียบ ยิ่งราคาต่ำกำไรยิ่งสูงครับผม หากเราต้องการทำการขายระยะสั้นหรือ short selling เนี่ย คุณต้องมีเลเวลการลงทุนหรือ investment นะฮะ เลเวล สามสิบ ก่อน investment คืออะไร นี่เรามาที่ company ครับ นี่คือ investment ฮะ เราต้องมีเลเวล สามสิบ ก่อน ถึงจะสามารถทำการ short selling ได้ครับผม นี่ วิธีการเข้าในการ short selling นะครับ มาที่หน้าหุ้นฮะ เสร็จแล้วไปที่ short selling ครับ นี่หน้านี้มันจะมีก่อน แต่เรายังซื้อขายอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ exchange ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหุ้นที่เราต้องการจะซื้อฮะทำการนี่ครับอย่างเช่น Alphabet เนี่ยฮะ เรามาที่ trade นะ เสร็จแล้วก็มาที่ short selling ครับนะกดที่ short selling ครับ แล้วเราก็ตั้งค่าเลยครับว่าเราต้องการเท่าไหร่ยังไงนะฮะ นี่ผมต้องการแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ผมมีนะกันนะฮะ เออ กด short selling ไปนะครับ อ่า การซื้อขายต่างๆเนี่ย มันก็จะเหมือนกับการซื้อขายหุ้นทั่วไป แล้วเกิดใครยัง เอ่อ อธิ อ่า ยังงงๆอยู่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันนะว่า ซื้อขายยังไง หรือว่าใช้โซนนี้ ใช้ short selling เนี่ย ใช้ยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างแล้วกันไปดูกันนะฮะ เอาละผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นหุ้นดูสักตัวแล้วกันฮะ ช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้างฮะ มาดูฮะ โอ้ช่วงนี้คอน sumer นี่เขาผลกระทบนะ เยอะนะฮะ เราก็ไปดูกันฮะว่าช่วงนี้เขาเอ่อหุ้นตัวไหนตกนะนี่นี่ของซิมซุงนี่ คอน sumer ฮะเขาเป็นบริษัทคอน sumer แล้วก็เอ่อเอ็มโคซอฟนะฮะ ก็เป็นบริษัทคอน sumer ฮะ แล้วก็เอ็ดวาโดนะฮะผมก็เป็นบริษัทคอน sumer ฮะ ช่วงนี้ราคาหุ้นของเขาร่วงฮะ เรามาดูกันนะว่าเขาจะร่วงขนาดไหน เพิ่งเริ่มร่วงนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งซื้อ รอให้มันร่วงหนักๆก่อนฮะ ร่วงเนี่ยร่วงอ่ะร่วงร่วง โอ้โหดูร่วงเนี่ยดูดิ ร่วงดิ่งแบบดิ่งเนี่ยดิ่ง ดิ่งเนี่ยจัด ดิ่งหนักๆ ดิ่งกว่านี้ไหม คิดว่ามีดิ่งกว่านี้ไหม ถ้าเกิดดิ่งกว่านี้ผมรอก่อนนะ ผมว่าน่าจะมีดิ่งกว่านี้ เฮ้ย ขึ้นขึ้นแล้วเหรอ เฮ้ย เราสามารถดูได้นะว่าช่วงเวลากี่นาทีที่ผ่านมาอย่างเช่นสิบวินาทีที่ผ่านมาคือจะเป็น real time แล้วก็สิบนาทีที่ผ่านมาเป็นไงครับโอ้สิบนาทีที่ผ่านมาดูกราฟได้ฮะเออเราจะสามารถคาดเดาได้ฮะว่าเราควรซื้อตอนไหนเราควรขายตอนไหนฮะนี่หนึ่งชั่วโมงอืมโอ้ดูอัตราหกชั่วโมงฮะเอ้ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก็มีขึ้นมีลงด้วยฮะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะอ่าตอนนี้เขาเขาเริ่มขึ้นแล้วอ่ะเราลองซื้อก่อนตอนนี้ฮะซื้อตอนนี้เลยฮะเมาฮะเราจะเป็น <laughs> เราจะเป็นเมาฮะเรารีบซื้อครับเอาสักเอ่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงินของเราฮะหกล้านซื้อเลยอ่าได้ฮะตอนนี้หุ้นกำลังขึ้นหรือเปล่ากำลังขึ้นฮะนี่เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วฮะเราก็ไปดูที่หุ้นของเราฮะนี่ตอนนี้ฮะถ้าเกิดเราขายหุ้นตอนนี้ฮะอ่าเขาเรียกว่าขายไปก็เท่าทุนนะแถมเราจะเสียค่าธรรมเนียมอีกนะคำว่าฟรีข้างล่างเนี่ยครับเขาฟรีข้างล่างเนี่ยคือค่าธรรมเนียมนะในการซื้อขายของหุ้นนั่นเองฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะขายให้ได้กำไรเนี่ยเราต้องเขาเรียกว่าให้ได้เปอร์เซ็นต์ในการขายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของรายรับของหุ้นเนี่ยค่าเงินของหุ้นเนี่ยมากกว่าเปอร์เซ็นต์ฟรีข้างล่างนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ตังค์นั่นเองฮะรู้สึกว่าช่วงนี้ดิ่งนะดิ่งหนักเลยนะมีหน้าเลยนะโอ้ดูดิ่ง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 หนักเลยดิ่งหนักเลยโอ้เวรกรรมเอาดิ่งหนักเลยโอ้แย่แล้วแม่การลงทุนมีความเสี่ยงครับผมนะเพราะฉะนั้นควรศึกษาให้ดีๆไม่งั้นจะเป็นแบบผมอันนี้คือแค่เพราะเงินในเกมนะคุณเราฝึกเล่นหุ้นกับเงินในเกมได้ถ้าเกิดคุณมีความรู้ที่ดีแล้วหรือคุณแก่งกล้าพอแล้วจะไปเล่นหุ้นจริงๆอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะแต่นี้เรามาลองฝึกเล่นในเกมดูก่อนนะเรามาดูที่บริษัทซิมซุงนี่ก่อนนะว่าตอนเราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมาตอนสี่ สี่หมื่นหกนะครับอัตราต่อหน่วยนะสี่ต่อต่อหุ้นนะสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยตอนนี้หุ้นตกมา สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อย ฮะคิดว่าในอนาคตต้องขึ้นแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณอยากถือยาวๆก็ได้นะหุ้นตัวนี้มีตัวอื่นอีกไหมที่เราสนใจฮะตอนนี้เราซื้อเรามีเงินเยอะเราซื้อไว้ก่อนนะนะเรามาดูหุ้นของนี่ครับบริษัท เอ็ม โกซอฟ ครับเขาช่วงนี้เขากำลังลงไงเราจะมาดูกันนะว่าเขาจะขึ้นแล้วเขาเริ่มขึ้นแล้วเราเรียกว่าเรารีบรีบรีบช้อนรีบช้อนรีบช้อนฮะสามช่วงนี้ครับเอาสักเอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับรีบช้อนช่วงนี้ปั๊บเป็นไงบ้างรอฮะรอเราเราเขาเรียกว่าเรา limit การซื้อตอนช่วงสามห้า สามหมื่นห้าหกร้อยห้าสิบแต่ตอนนี้หุ้นอยู่ที่สามห้าเจ็ดร้อยเพราะฉะนั้นอ่าเราซื้อช่วงเนี้ยมันต้องรอคืออ่าหุ้นลงมาแล้วเออสามห้าหกแล้วเนี่ยตอนนี้อ่าเราซื้อหุ้นตอนที่สามหมื่นห้าหกร้อยห้าสิบอ้าวหุ้นร่วงมาอีกนะแม่เราต้องดูครับว่าเขาจะขึ้นอีกไหม ซึ่งเราไม่ต้องรีบนะคุณเวลาเล่นหุ้นเนี่ยเราไม่ต้องรีบบางทีเราไม่ต้องรีบฮะถ้าเกิดคุณเล่นแบบถือยาวๆก็เล่นได้นะลองเช่นเรารอให้มีข่าวสารเกี่ยวกับคอน sumer ที่ดีขึ้น แล้วเราค่อยขายช่วงที่คอน sumer ดีขึ้นก็ได้ นะเราดูจากเอ่อ <laughs> ดูจากการเคลื่อนไหวของบริษัทเขาเนี่ยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเป็นไงครับขึ้น ดูยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเขาขึ้นรัวๆเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราขายช้าๆเนี่ยอย่างเช่นเราซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนะช่วงเอ่อ เอ่อหุ้นของเขามูลค่าราคา เจ็ดพัน นะป่านนี้เรารวยเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวเลยนะ เออหุ้นเรานี่ขึ้นขนาดนี้โอ้โห แบบ อย่างนี้เลย นะตอนนี้เราก็ถือยาวๆไปก่อน นะ อ่าถ้าเกิดเราขายตอนนี้นะฮะมูลค่าที่เราเสียไปนั่นก็คือ นี่เราล่วงมาฮะล่วงมาแล้ว ถ้าเกิดเราขายตอนนี้เท่ากับเราขาดทุนไป สองหมื่นสองพัน นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบขายนะดองไว้ก่อนเราจะดอยไว้ก่อนนะหวังว่าเราจะไม่ดอยจริงๆนะครับ
A few moments later.
เอาละครับผมมีข่าวดีไหมผมสำหรับเอ่อ sector นะครับผมของคอน sumer ตอนนี้ฮะ กระแสดีมากนะเรามาดูที่หุ้นที่ผมซื้อกันดีกว่าฮะเป็นยังไงฮะโอ้โห มาดูที่เอ่อเขาเรียกว่า Microsoft ฮะ Microsoft ของผมนี่ที่ผมซื้อไว้ฮะ บวกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฮะมาดูฮะโอ้โหตอนนี้อัตราพุ่งขนาดพุ่งๆเลยทีเดียวนะ ถ้าเกิดผมขายตอนนี้ผมได้กำไร เจ็ดหมื่นสี่พัน ว้าว นะเห็นไหมผลการถือยาวๆแล้วกับผมรีบขายเนี่ยจุ้งนะเพราะผมดูเขาเรียกว่าดูอัตราอ่าแบบเขาเรียก เป็นวันน่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น มันต้องมีพุ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมจะขายให้หมดนะผมเอ้าโหเนี่ยมัวแต่พูดไงอัตราลงเนี่ยถ้าเกิดมันขึ้นมาอีกนะรอดูดิ รอเนี่ยให้ขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันร่วงมาอีก เดี๋ยวผมว่ามันมีขึ้นอีก หรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะเห็นไหมเห็นไหมพุ่งขึ้นแล้วพุ่งขึ้นแล้วเอ้ยพุ่งขึ้นแล้วเอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นขึ้นไปขึ้นไปอีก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  เออขึ้นไปแล้วว้าวเนี่ยเห็นไหมเขียวเลยเขียวเขียวตอนนี้เขียวแล้วโอ้ เขียวเขียวเขียว เออขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอืมเขียวสิพี่เขียวเลยเขียวพุ่งโอ้โหอย่าลงมาดิลงมาแดงทำไมล่ะโอ้ยโอ้แดงอีกแล้ว เอาไงดีรีบขายก่อนไม่ก่อนที่มันจะร่วงไปนี้ก่อนนี้เฮ้ยแต่ตอนนี้อุ้ย อุ้ย เฮ้ยอย่างนี้ไม่ดี อย่างนี้ไม่ดีรีบขายก่อนที่เรากำไรจะหดนะ ขายเลยฮะจาก เจ็ดหมื่น ผมได้ ห้าหมื่น แล้วอ่ะอุ้ยเอ้า โอ้ยขายเร็วไปดูดิมันขึ้นมาตรงนี้แล้วอุ้ย แต่ไม่เป็นไรฮะ ขายไปแล้ว ก็ถือว่าเราได้เงินตรงนั้นไปแล้ว เฮ้ยเสียดาย แต่ไม่เป็นไรฮะ เอานะผมตอนนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกก็คือแจกแจ็คพอตหนึ่งร้อยล้าน diamond นะครับผม ช่วงกิจกรรมตั้งแต่ เจ็ด เมษายนถึง ห้า พฤษภาคมนะฮะเพียงคุณทำ Headquarter หรือว่าสำนักงานใหญ่ของคุณให้ถึงเลเวล ห้าสิบ นะในช่วงเวลากิจกรรมช่วงนี้นะฮะ เมื่อคุณทำถึงเลเวล ห้าสิบ แล้วเนี่ย คุณก็รอเขาเรียกว่าตรวจสอบประกาศผลประจำสัปดาห์ในเล้าเพื่อดูว่าใครทำได้บ้างฮะ แล้วคุณจะได้รับเพชรวันที่ ห้า พฤษภาคมนั่นเองฮะ เออ ง่ายๆเลยแค่คุณทำการเล่นกิจกรรมนี้นะฮะ ให้ครบ ห้าสิบ เลเวลนะ อย่างผมเนี่ย ให้ครบ ห้าสิบ เลเวลนะฮะ คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นได้เลยครับผม โดยช่วงกำหนดที่จะทำการประกาศกิจกรรมฮะ ก็มีวันที่ สิบสี่ เมษายน ยี่สิบเอ็ด เมษายน ยี่สิบแปด เมษายน หนึ่ง พฤษภา ห้า พฤษภาครับผมนะ ก็สิ้นสุดกิจกรรมเองฮะ และคุณก็จะได้รับเพชรวันที่ ห้า พฤษภานั่นเองฮะ คุณก็มาเสี่ยงดวงดูฮะว่าคุณทำเอ่อเลเวล ห้าสิบ ถึงหรือเปล่า เออ ตอนนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกนะฮะผมคือ Max Level Achievement นะ ผู้เล่นที่มีเลเวลสำนักงานเอ่อหรือ Headquarter เนี่ยถึงเลเวล เจ็ดสิบ เนี่ย เมื่อคุณสำเร็จแล้วเนี่ย คุณก็ได้รับรางวัล เจ็ดสิบ Requirement Light นะครับผมหรือตั๋วกาชา นะ ตั๋วกาชาอยู่ไหนอ่ะ นี่ครับผมหน้านี้เลยครับ นี่หน้านี้เลยครับผม นี่กาชาตัวนี้เลยนะ และยังมีกิจกรรม สิบ เอ็กซ์ Grow with Influencer Collaboration นะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ผมกับคนดูเนี่ยสามารถทำด้วยกันได้นะ แค่คุณทำการเล่นนะ แล้วก็ดูว่าก็คุณจะไปดูตารางนะ ผมจะมีตารางลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะ ว่าคุณอยากไป support ใคร อย่างเช่น support ผม ผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียสาม คุณเข้ามาเลยเซิร์ฟเวอร์เอเชียสาม เสร็จแล้วคุณทำการซื้อหุ้นฮะ ซื้อหุ้นมาที่ EVA นะ EVA นี่คือชื่อหุ้นของผมนะ นี่ไง บริษัทของผมคือบริษัทนี้ และหุ้นของผมชื่อ EVA คุณทำการซื้อหุ้นเสร็จแล้วนะ และหุ้นเริ่มต้นของผมเนี่ย สูงขึ้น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 นะ เมื่อหุ้นบริษัทของผมถึง หนึ่งแสน เค อาร์ ดับเบิลยู ก่อนหมดซีซั่นหรือว่าหมดกิจกรรมเนี่ย วันที่ ห้า เดือน ห้า นะ M Coin มูลค่า สาม ล้าน เค อาร์ ดับเบิลยู จะถูกแจกจ่ายตามอัตราส่วนผู้ถือหุ้นนะ M Coin คืออะไร M Coin คือหน่วยเงินในเกมที่สามารถแปลงเป็น เอ็ม บี เอ็กซ์ Coin ได้นะ ก่อนจะพูดถึง เอ็ม บี เอ็กซ์ Coin เนี่ยผมจะพูดถึง เอ็ม บี เอ็กซ์ Station ก่อนแล้วกันนะฮะ ตัว เอ็ม บี เอ็กซ์ Station เนี่ยคือแพลตฟอร์มครบวงจรที่เชื่อมต่อกับเกม เกมของ Marble X เนี่ยใช้ จี เอ็ม บี เอ็กซ์ เป็นศูนย์กลางที่ไอเทมที่ได้รับในเกม สามารถนำไปแลกเป็นโทเค็น จี เอ็ม บี เอ็กซ์ ได้นะ ซึ่งตัว จี เอ็ม บี เอ็กซ์ เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนเป็น M Coin ซึ่ง M Coin เนี่ยสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็น จี เอ็ม บี เอ็กซ์ ได้ที่ เอ็ม บี เอ็กซ์ Station นะฮะ อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันค่อนข้างสูงนะ เนื่องจากเกมมันเพิ่งเริ่มช่วงแรกนะ หมายความว่าผลตอบแทนในการลงทุนสูง ตอนนี้จึงเป็นเวลาที่ดีในการเริ่มต้นเลยนะครับ เราสามารถแปลง เอ็ม บี เอ็กซ์ Coin และถอนเงินสดผ่านการขายแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ ผมมีเทคนิคในการสร้างรายได้ดีๆมาบอกนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะ ซึ่งเกมเนี้ย เราสามารถสร้างตัวละครแยกในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ได้ ซึ่งตอนนี้ ได้ถึง ห้า เซิร์ฟเวอร์นะครับผม ในบัญชีเดียวกันนะ และสามารถรับรางวัล season pass ได้นะ ปัจจุบันการแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์เอเชียหนึ่งเนี่ย ค่อนข้างสูง ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์อื่นๆเนี่ยการแข่งขันยังค่อนข้างต่ำอยู่นะ จึงคุ้มที่เราจะทำการสร้างตัวละครในแต่ละเซิร์ฟเวอร์และอัพเลเวลเล็กน้อยเพื่อรับรางวัลในแต่ละเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้น เนื่องจากว่าในการแข่งขันยังต่ำอยู่นะ ถ้าเกิดใครได้อันดับหนึ่งเนี่ย สามารถรับรางวัล เอ็ม บี เอ็กซ์ มูลค่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เลยนะ โอ้โห หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เลยนะคุณ เอาละครับผม ถ้าเกิดใครสนใจเกมนี้ก็ลองไปหาโหลดมาเล่นดูได้ครับว่า เราจะลอง เอ่อ สำหรับใครที่อยากลองเล่นหุ้นดูนะ มาบริหารธุรกิจดูก่อนนะ เสร็จแล้วมีเงินก็ลองเล่นหุ้นดูนะ เราเล่นเกมหุ้นเนี่ยเพื่อ เขาเรียกว่าไปทดสอบว่าเราเล่นหุ้นแล้วเป็นยังไงบ้างนะ เราจะ เอ่อ วิเคราะห์ข่าวสารต่างๆนะในการเล่นหุ้นได้ไหม ก่อนที่เราจะไปเล่นหุ้นกันจริงๆ เออ อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นการทดลองการเล่นหุ้นนะ หรือใครจะเซียนเลยฮะ เราสามารถเอาเหรียญในเกมไปแลกเป็น เป็นโทเค็นนะ และทำการแลกเปลี่ยนเป็น เอ็ม บี เอ็กซ์ Coin เพื่อทำการแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดออกมาอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะ เราสามารถ Pay to Earn ได้นะ มี Pay to Earn ด้วยเกมนี้เราสามารถ Pay to Earn ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น ใครสนใจที่จะเล่น ตอนนี้เป็นเวลาที่ดีแล้วสำหรับการเริ่มต้น ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ส่วนวันนี้ผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผม บ๊ายบาย ขออนุญาตไปลงทุนกันก่อนนะครับ <laughs>